ครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะมานำมาสอนเกี่ยวกับการทำ My Mapping นะครับผมกับเว็บ Spider Scribe นะครับก็อันดับแรกนะครับนักเรียนก็เข้าไปที่ login ก่อนเลยดึงอ่าแต่ที่ครู login ไว้แล้วนะครับนักเรียนถ้าใครยังไม่ login นักเรียนก็ sign up for free new นะครับนักเรียนก็สมัครปกติโดยใช้อีเมลปกติเลยอาจจะ login ได้ด้วยเฟซนะครับก็ได้ทั้งสองแบบนะครับพอนักเรียนได้อีเมลมานักเรียนกำหนดรหัสผ่านมาปุ๊บนักเรียนก็กดเข้า login เลย อืมพอนักเรียนกดเข้า login ปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งให้เราไป ทำ My Mapping นะครับนั่นก็คือกดที่ new นะครับกดที่ new ปุ๊บแล้วก็กดที่คำว่า map นะครับผมแล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในอีกหน้าหนึ่งของ map นะครับแต่ว่าครูทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนอาจจะสามารถทำสรุปตามนี้ก็ได้ตามครูก็ได้นะครับอ่าครูก็จะกดไป อ่านะครับซึ่งหลักวิธีการใช้งานมันก็ง่ายๆนะครับดูที่มุมซ้ายมือนะครับมันก็จะมีแท็กหรือข้อความต่างๆนะครับหรือว่าเราจะเพิ่มข้อความเราก็เพิ่มเข้ามาปุ๊บสมมติว่าอันนี้มันว่างเปล่าเราเพิ่มข้อความเข้ามาแล้วก็เขียนไว้กันเรื่อยๆอะไรต่างๆมากมายลงไปใช่ไหมทีนี้พอนักเรียนเขียนเสร็จปุ๊บนักเรียนจะเชื่อมโยงกับเนี่ยสมัยกรุงสุโขทัยสมัยโบราณเล่นสิ่งต่างๆสนุกต่างๆครับนักเรียนก็กดที่บวกอันนี้ ปึ๊บอ่าก็สามารถลากได้ เดี๋ยวครูเอาลากมันพ้นๆมาก่อน ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นการยากอะไรนะครับผมมันก็น่ามันก็สนุกอยู่ สามารถสรุปข้อความไม่ต้องเขียนเป็นสรุปข้อความอะไรที่มันเป็นความยาวมากมายนะครับเอาแค่สั้นๆนะครับผม ก็เขียนว่าหน่วยหนึ่งอ่านักเรียนก็อยากจะเพิ่มคอลัมน์ต่อไปเลยครับกดตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วมันก็จะเพิ่มคอลัมน์มานักเรียนก็ลากไปถ้านักเรียนจะเพิ่มคอลัมน์ให้มันเชื่อมโยงกับอ่าอันแรกอีกก็กดอีกคอลัมน์หนึ่ง ลงไปนะครับ เดี๋ยวอ่าสมมติว่านักเรียนกดปุ๊บ อ่านักเรียนก็ลากไปเลยกดปุ๊บนักเรียนก็ลากไปอ่ากดปุ๊บนักเรียนก็ลากไปเอออย่างเงี้ยครับมันก็จะมันก็จะขึ้นครบสี่สมัยนักเรียนจะเชื่อมโยงนักเรียนก็ลากไปก็ได้นะครับ กดปุ๊บแน่เนี่ยนะครับนี่สมัยที่หนึ่งสมัยที่สองสมัยที่สามสมัยที่สี่อะไรกันก็เพิ่มข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนถ้านักเรียนจะแทรกรูปภาพอะไรก็กดที่รูปภาพเข้ามาอ่าเนี่ยสามารถแทรกรูปภาพได้ใส่รูปภาพไปได้มีมีแบบอย่างมาให้ดูแล้วนักเรียนสามารถไปไปดูได้เลยนะครับผมทำทำตามแบบได้เลยอ่าแล้วนักเรียนก็แบ่งหัวข้อนะครับโดยการแบ่งหัวข้อนักเรียนแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักฐานเอาแค่นะครับหลักฐานที่พบกับเพลงขับร้องที่พบเท่านั้นนะครับไม่ต้องใส่อะไรข้อมูลมามากมายว่าเอออะไรต่างๆแบบนี้ครับแล้วก็ทีนี้นักเรียนก็อาจจะเพิ่มนะครับคำสำคัญเข้าไปนะครับว่าคำสำคัญในหลักศิลาจารึกแบบที่หนึ่งเนี่ยมีอะไรว่าเออเนี่ยแล้วก็กดบวกแล้วกดตึ้งอ่าเป็นรูปนะครับแต่สมมติว่าถ้านักเรียนมันยังขึ้นเป็นรูปอยู่นักเรียนก็ไปกดเพิ่มข้อความได้เลย อ่าเนี่ยครับ บวกมาลากตรงนี้ดีกว่าครับ กดบวกลงไปลากสอนไปอ่าอันนี้ก็จะเป็นคำ สำคัญนะครับคำสำคัญนะครับเพิ่มอีก เพิ่มอีกช่องแรกเราจะลากไปครับสำคัญมีอะไรบ้างนะครับในหลักศิลาจารึกแบบที่หนึ่งบ้างร้อง เสียงเอาไม่ใช่บ้างเสียงเลื่อน ก็ว่าไปเอาเฉพาะที่เป็นคำสำคัญนะครับผมหรือนักเรียนก็อาจจะแทรกรูปภาพในในหลักศิลาจารึกแบบที่หนึ่งนะครับอาจจะแทรกไปได้หรือว่าอาจจะแทรกต่อจากตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับจะออกแบบเลยนะครับผมไม่รู้ว่าออกแบบเล่นๆหรือว่าถ้าอยากรู้ว่าสมัยสุโขทัยอยู่ที่ไหนหลักศิลาจารึกจังหวัดพระยืนอยู่ที่ไหนจังหวัดลำพูนนะครับนักเรียนก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้แบบนะครับเพิ่มเข้าไปอ่ามันก็จะให้ชื่อค้นหาก็คือจังหวัดลำพูนอย่างนี้นะครับก็สามารถบูรณาการเอาได้อันนี้เป็นการบ้านในของวันที่สิบสี่และวันที่สิบห้าอ่ะถ้าอยากมีวันที่อะไรก็ลากมาใส่อ่าแค่นี้แหละแล้วนักเรียนก็เพิ่มข้อมูลต่างๆลงไปในในในการเรียนในข้อที่สองเหมือนกันข้อที่สองความสำคัญใช่ไหม ความสำคัญนะครับอะไรต่างๆนั้นก็ไปดูหัวข้อมานะครับนักเรียนก็กดลากเหมือนเดิมลากลากลากหัวข้อมีด้านสังคมด้านศาสนาด้านศิลปวัฒนธรรมด้านอะไรต่างๆที่นักเรียนหาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากในใบความรู้นะครับก็เนี่ยมีแค่นี้นะครับหลักๆมีแค่นี้แล้วก็นักเรียนก็กด save นะครับนักเรียนอาจจะ save เป็นรูปภาพก็ได้นะครับหรือถ้านักเรียนจะ save เป็นรูปภาพนักเรียนกดนี้ อ่ากดที่มันเป็นรูปกระดาษนี้มันก็จะรอประมวลผลว่ามันจะสร้างรูปภาพมาให้นะครับ อ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมกดดาวน์โหลด อ่า บันทึกลงไปในเครื่องของนักเรียนได้นักเรียนเองได้เลยนะครับอันนี้ของครูทำมามันโหลดลงเครื่องไว้แล้วนะครับผมครูก็นักเรียนก็เอาไฟล์ตรงนี้แหละครับมันไปโหลดไว้ในข้อความที่นักเรียนสรุปในแท็บเล็ตนะครับผมก็มีที่นี้นะครับก็ขอเนี่ยนักเรียนก็จะได้เป็นผลงานของนักเรียนหนึ่งชิ้นนะครับผมโอเคลองไปฝึกทำดูนะ